สวัสดีครับ มาพบกันใหม่อีกแล้วนะครับ กับช่องกาลเกตพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ครับ ที่เบอร์โทร 0811081964 ครับผม องค์แรกนะครับเป็นพระไม่ทราบที่ครับผมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะครับพลาสติก
นางพญาพระผงสุพรรณนี่แม่ก็ไม่รู้ลูก
ครับ เปิดไว้ที่600 บาทครับผมนี่ครับเปิดไว้ที่600 บาทครับผมพระองค์ใหญ่มากครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ลูกอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบที่
แต่ไม่ทราบที่ครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผมนี่ครับ
เขาเขียนว่าหลวงปู่แล้วหลวงปู่สุขหลวงปู่อะไร
เขาเขียนว่าเหรียญหลวงปู่สุขครับผม
ลูกตะกรุดหลวงปู่สุข
ลูกตะกรุดหลวงปู่สุขครับผมนี่ครับ เปิดไว้ที่500 บาทครับผมนี่ครับผม ไปนะครับ อันนี้เป็นลูกอมเปิดไว้ที่600 บาทครับผมนี่ครับ ลูกอมไม่ทราบที่ครับผมเปิดไว้ที่600 บาทครับผมนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตะกรุด
หลวงพ่อพิษมีสองดอกหยิบมาคู่กันเลย
หลวงพ่อพิษมี2 ดอกครับผมนี่ครับ
อันไหนดอกที่หนึ่งอันไหนเป็นดอกที่หนึ่งก่อน
อันนี้ดอกที่1ครับผม อันนี้ดอกที่2ครับ
เอาตั้งก่อนตั้งดอกหนึ่งตั้งงั้นแหละอันนี้คือดอกที่หนึ่งนะครับ
อันนี้คือดอกที่1ครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิษครับผม
ดอกละ600 บาท
ดอกละ600 บาทครับผมนี่ครับตะกรุดหลวงพ่อพิษนี่ครับผมตะกรุดเป็นแบบนี้นะครับ เปิดไปที่600 บาทครับผม อันที่2นะครับ นี่ครับผมเปิดไปที่600 บาทเหมือนกันครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิษครับผมนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับผม ไปนะครับ
ปิดตาไม่ทราบที่
ปิดตาไม่ทราบที่ครับผม
หนึ่งก้อนมีสามองค์
1ก้อนมี3องค์ครับผมเปิด
แม่
ไปที่500 บาทครับผมนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ กิ่ง
700 บาท
อันนี้เอา700 บาทครับผม กิ่งอะไรก็ไม่รู้ครับ เปิดไปที่700 บาทครับผมนี่ครับ
ขยอมีแสงกิ่งไหมบอกลูกค้าด้วยจะได้รู้
มีเสียงกิ่งด้วยครับนี่ครับ นี่ครับผมมีเสียงกิ่งด้วยนะครับ เปิดไปที่700 บาทครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแหวน
ไม่ทราบที่ลูก
ไม่ทราบที่ครับผมนี่ครับ เปิดไปที่500 บาทครับผมเป็นแบบนี้นะครับแหวนไม่ทราบที่นี่ครับผมเป็นแบบนี้นะครับแหวน ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น
ตะกรุด
ตะกรุด
ไม่รู้ที่เหมือนกัน
ไม่รู้ที่ครับผม
500 บาท
เอา500 บาทครับผมนี่ครับผม ตะกรุดไม่ทราบที่ครับผมเอา500 บาทครับผม นี่ครับเอา500 บาทนะครับ
ลูกค้าภาพไม่ชัดแล้วให้เรายังไง
ถ้าภาพไม่ชัด โทรมาได้ที่เบอร์โทร 0811081964 ครับผม
แอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยครับ
แอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะครับ เนี่ยผมเป็นแบบนี้นะครับข้างใน
โอเค
ต่อไปนะครับแหวนพี่รอด เนี่ยผม เปิดไปที่500 บาทนะครับแหวนพี่รอดเป็นแบบนี้นะครับนี่
พูดเสียงดังฟังชัด ไม่ใช่นะครับนะครับ
ครับแหวนพี่รอดนะครับผมนี่ครับ
โอเคมันต้องอย่างนี้สิ
ต่อไปนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วใช่ไหมครับ
ไม่หนูแม่ก็ไม่แน่ใจจะเป็นหลังแบบปะ ใช่หลังแบบไหม
ใช่
น่าจะพ่อแก้วแหละมั้ง
อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วครับผม
500 บาท
500 บาทครับผมนี่ครับหลังแบบครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมต่อไป
หนูอยากเล่นพันนี้เลย500 บาท 500 บาทครับ
<coughs> ติดด่างครับผม
ติดตามโอเค
ไปนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผมเปิดไปที่500 บาทครับผมนี่ครับ ด้านหลังมีพระสมเด็จอยู่3 องค์นะครับเปิดไปที่500 บาทครับผม ขุนแผนหลวงปู่ทิม แป๊บนะครับต่อไป อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมนี่ครับ
พิมพ์สองหน้าป่ะ
พิมพ์สองหน้าครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมรูปหล่อโบราณพิมพ์สองหน้าครับ ต่อไปนะครับกิ่งอันนี้ กิ่งไม่ทราบที่ครับผมเปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับกิ่งไม่ทราบที่ แต่ฐานเป็นแบบนี้ครับผมต่อไปนะครับ อันนี้ปิดตา ไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ เปิดไปที่ 500 บาทครับผม
เรายังไม่มีใครคาเลยนะ ยังมีใครที่ค้างคานะเราสองคนเนี่ย
ไปนะครับ รูปภาพอาจารย์
ตอนเที่ยงปะไม่รู้สิ
ไม่รู้ครับผม
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่
อันนี้รูปภาพไม่ทราบที่ครับผมเรียบพลาสติกครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม รูปภาพไม่ทราบที่ครับเปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับ ต่อไปนะครับ เหรียญ หลวงพ่อจงครับผมเปิดไปที่500 บาทครับผม เหรียญหลวงพ่อจงครับ
หมุนข้าง หมุนหลัง
นี่ครับเหรียญหลวงพ่อจง
หมุนข้างแล้วก็หมุนหน้าอีกรอบนึงนะครับแล้วก็วาง
เปิดไปที่ 500 บาทครับผม
โอเคแล้วก็วางโอเค
ต่อไปนะครับปิดตา ไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับ ปิดตาไม่ทราบที่เปิดไปที่500 บาทครับผม นะครับต่อไป
ได้ไหม สิงมั่งลูก สิงเรื่องกรอบพลาสติกแล้วกัน
ดอก สิงห์เลี่ยมกรอบพลาสติกครับผม
หลวงพ่อกลวยมั้ง
น่าจะหลวงพ่อกลวยนะครับ
อันนี้600 บาทนะ
อันนี้600 บาทครับผมสิงห์หลวงพ่อกลวยครับผมนี่ครับเปิดไปที่600 บาทครับผม ต่อไปนะครับสมเด็จอุ้ยแป๊บนะครับผมสมเด็จ อันนี้สมเด็จไม่ทราบที่ครับผมเปิดไปที่500 บาทครับผม ครับสมเด็จไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับ
หลวงพ่อพรหม
เหรียญรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับผม
เป็นรูประฆังเลย
เป็นรูประฆังเลยครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมด้านหลังมียันด้วยครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรครับผม
ชัดไหมลูกชัดอยู่เนาะโอเค
ใช่ครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม เหรียญกรมหลวงชุมพร นี่ครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับเหรียญ
ไม่ชัด
ไม่ทราบที่ครับผม
เป็นเหมือนทรงพระพุทธนะลูก
เป็นเหมือนทรงพระพุทธเลยครับเปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับเปิดไปที่500 บาทนะครับ นี่ครับผม เปิดไปที่500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ หลวงปู่สุขครับผม พระหลวงปู่สุขนะครับ
ข้างหลังมีรอยจานไหมดูดิ
ด้านหลังไม่มีรอยจางครับผม
โอเค
เปิดไปที่500 บาทนะครับนี่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับ ต่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม
ปี15วัดท้ายน้ำ
ปี15วัดท้ายน้ำครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับเปิดไปที่500 บาทนะครับ เปิดไปที่500 บาท ใต้ฐานเป็นแบบนี้ครับ
พอแล้วเนาะ
เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วยครับเขย่า
โอเค
ต่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมนี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เปิดไปที่500 บาทครับผม ใต้ฐานเป็นแบบนี้ครับผม
500 บาทครับ 500 บาทครับไม่500 บาทครับ <laughs>
อันนี้ก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม
โอเคนี่ไง
เปิดไปที่500 บาทเหมือนเดิมครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ เปิดไปที่500 บาทครับใต้ฐานเป็นแบบนี้ครับผม ต่อไปนะครับอันนี้เป็นแพะ
แพะไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไร
อันนี้เป็นแพะไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทนะครับแพะไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทนะครับใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อ
หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับผมนี่ครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม
โอเค
รูปหล่อหลวงปู่เผือกครับผมนี่ครับเปิดไปที่500 บาทใต้ฐานเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับ
สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์มาได้นะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาหรือเบอร์โทร 0811081964 จ้ะแอดได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะพี่หรือ ทักมาหาช่องกาลเกตพระบ้าน แล้วบอกว่าดูมาจากช่อง ทักมาช่องกาลเกตพระเครื่องบอกว่าทักมาดูจากช่องกาลเกตพระบ้านแม่ลูกพระเครื่อง EP เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ทักมาได้จากพี่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ดูนะจ๊ะ
อันนี้ต่อไปเป็น
ปิดตา
ปิดตาไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมด้านหลังมียันครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับ
ยอดธง
พระยอดธงครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับพระยอดธงเปิดไปที่500 บาทครับผม ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ
ตัวพิมพ์สองหน้า
หลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้าเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังครับผมเปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวด พระผงหลวงปู่ทวดครับผมนี่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับ เป็นไรไหม
อันนี้เป็นเต่าไม่ทราบว่าเต่าที่ไหนลูกหนูเอาขึ้นมานิดนึงโอเค
อันนี้ เป็นเต่าไม่ทราบที่ครับผมเลี่ยมจับขอบครับผม
จับขอบเก่าๆไม่ทราบที่
จับขอบเก่าๆเลยครับเปิดไปที่ ไม่ทราบที่ครับผมเปิดไปที่500 บาทครับผม เต่าไม่ทราบที่ครับผม ต่อไปนะครับอันนี้เป็นกิ่งไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผมนี่ครับกิ่งไม่ทราบที่เปิดไปที่500 บาทครับผม
กิ่งเก่าๆสวยๆ
กิ่งเก่าๆสวยๆครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แบบนะครับ
รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่
รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผม นี่ครับเปิดไว้ที่500 บาทครับผม รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พระซุ้มกอครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผมพระซุ้มกอครับ เปิดไปที่500 บาทครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญไม่ทราบที่ครับผม เปิดไปที่500 บาทครับผม ครับ ด้านหลังมียันด้วยครับผม เปิดไว้ที่500 บาทครับผม
ครับโอเคนะคะ พี่สนใจองค์ไหนนะจ๊ะ แล้วภาพไม่ชัดยังไง พี่แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 081-108-1964 นะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกดพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าติดขัดๆยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่มือใหม่หัดขับนะคะ พี่ขาวันนี้จะปั้นลูกชายนะคะ พี่ขาฝากกดติดตามด้วยนะคะ พี่ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ